สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เก้าสี่ สองศูนย์สี่ แตกสองสามตัวนะทุกคน แตกสองสอง แล้วก็ศูนย์สี่ นี่ แตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึง ดูดูก่อน สองสี่ สองศูนย์สี่ ให้บอก ได้สองสองด้วยนะ อ้าว ง่ายง่ายได้ เอาได้แบบไม่รู้จะได้ยังไงเลยอะ วันนี้ก็ไปแบบชิวๆนะทุกคน ไปแบบเบาๆนะคะ ไม่ต้องแบบอันนั้นนะทุกคน นอยซีดี ได้อะไรได้เก้าหนึ่งเห็นไหม ได้เก้าหนึ่งแล้วนะ อืม เน้นด้วย ลา วี ไอ พี สามเก้าแปดสาม มาก็คือมา ไม่มาก็คือไม่มานะทุกคน สำหรับแก้วก็คือมาก็คือมา ไม่มาแก้วก็มาแก้มือให้นะ เพราะว่า มาให้ทุกวันอยู่แล้วนะ ถ้า ถ้าไม่เจอเราอยู่ในนี้นะทุกคน นี่ไงทุกคน ครับ นี่นะคะ เช้านะหุ้นอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ นี่แอดนี่เลยนะ อ่านให้เข้าใจแล้วค่อยทักนะคะ ถ้าไม่เข้าใจไม่ต้องทักนะคะ ถ้าแบบไม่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 ต้องทักนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีคนทักแก้วไปแล้วอะ เวลาเราตอบแล้วเขาไม่อ่านอะ ทุกคนหายไปเลย ไม่รู้เป็นอะไร คือยัง คือ คือคนเราอะ ก็ต้องตอบกลับบ้างถูกไหม นี่ไม่ ไม่ตอบไม่อะไรเราเลยอ่ะ ไม่หือไม่อืออะไรเลยอ่ะ คือเราไม่ต้องทักนะคะ มันเยอะมากเลย เราไม่ได้มีเวลาจะมาตอบทุกคนนะ เพราะว่าเราก็ต้องเอาเวลาทำอย่างอื่นนะ แต่ถ้าใครใครแบบมีใจอยาก อยาก อยากอยู่กับเราก็ทักได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครไม่อยากอยู่ในในในกลุ่มก็ รอดูคลิปวิดีโอ แต่ว่าถ้าวันไหนเราไม่ได้ลงคลิปก็คือเราไม่ว่างเราก็ไม่ได้ลงให้นะ จะแจ้งใน ในหน้านี่อยู่แล้วนะคะ ว่าเราไม่ได้ลง แนวทางให้ ตอนเช้าเราลงคลิปให้ไม่ไหวนะทุกคน เพราะตอนนี้ อัพคลิปยากมาก กว่าเขาจะผ่านการตรวจสอบเราใช้เวลานานนะทุกคน ไม่เหมือนแต่ก่อนนะลงคลิปง่ายเดี๋ยวนี้ลงคลิปแบบไม่ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อน อืม อ๋อเจ็ดห้าด้วยนะ ถ้ามีหนึ่งกับห้าต้องมีเจ็ดห้านะทุกคน ดูให้ดีนะคะ แต่ถ้าตัวเน้นปากกาสีแดง ปากกาสีแดงก็คือเน้นทั้งสองทั้งสองอันนี้เลยนะคะทุกคน อ่า เห็นไหมครบแล้วนะคะ อาเซียนนะคะ นี่คืออาเซียนนะคะ สามัคคี บอกแล้ว วันนั้นหนูว่าพี่พี่หลับไปแล้วใช่ไหมหนูว่าจะปลุกพี่ขึ้นมาดูอยู่ <laughs> ลาวสามัคคี เจ็ดหก ที่จริงไปแค่นี้ก็ได้เนี่ย นี่ ที่จริงเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหมเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกอยู่ตรงนี้ก็มีแล้วแต่ที่จริงไปแค่ศูนย์หนึ่งนะ สีดีนี่ ไปแบบเบาๆนะทุกคน ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะทุกคน อ่ะฮะและสีดำ สองแปด สองห้า นะคะ นี่นะคะ สีดีค่ะ นี่นะคะอ่า ชอบสีไหนก็ไปสีนั้นแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนไม่ชอบผ่านนะ แนวทางเท่านั้นเด้อ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อืม ห้าแปดนะ อ้าวสองห้า ไปตามใบเด้อ นะครับผม หนึ่งห้าไหมหนึ่งห้าไหม นะครับ ครบแล้วนะครับผม ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ นะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้นด้วยนะคะ อืม ขอให้โชคดีนะคะ